สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีชาวสวนแตงโมเฮาทุกๆคนครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 8 ครับ วันอังคารที่ 8 เนาะ มื้อนี้ได้ 44 มื้อแล้วครับ แตงโม เหลือจากฝนอยู่ครับ ยังจากฝนแหน่จักหน่อยอยู่ ก็บ่งามปานใดครับ หมากใหญ่แล้วครับ หน่วยละน่าจะกิโลแล้วล่ะ คือรุ่นนี้ นี่ เหลือจากฝนอยู่ครับ โอ้ย ฝนตกคักตกแน่เนาะ ไอ้ปลายๆเดือนกันยาเมื่อกี้นี่ โอ้ย ตกคัก ผมละว่ามันสิได้เก็บหน่วยอยู่บ่ล่ะนี่ เหลืออยู่ครับ ยังเหลือฝนอยู่ ก็พอมีหมากอยู่ครับ แต่เชื้อราก็มีหลายคือกัน เป็นโรคเชื้อราแบบนี้ มันชื้นแฮง ผมว่าจะเอากล่องโฟมมาฮองอยู่บ่ เอาถ้วยโฟมมาฮองอยู่บ่ว่าซั่นดอก ก็มีหน่วยอยู่ครับ ก็เริ่มจะหมากน้อยหมากหยังแหน่ล่ะ จักสิเหลือส่ำใดล่ะ จักสิยังส่ำใดล่ะ เพราะว่าปุ๋ยก็ใส่บ่ขึ้นเลยครับ ใส่ปุ๋ยช่วงเดือนที่แล้วนั่น เพราะว่ามันฝนตกแฮง ตกทุกมื้อเนาะ จะรุ่นนี้ล่ะครับ นี่จะมีจะรุ่นนี้ล่ะ จะหลายผมว่านี่ รุ่นนี้ก็จะมีแน่นี่ นี่แหละครับ 44 มื้อครับ 44 มื้อแล้ว ผมก็ใส่ปุ๋ย เริ่มใส่ปุ๋ยอาทิตย์หว่างหั้นนั่นล่ะ เพราะว่ามันขาดฝนแหน่ กำลังเขียวขึ้นมา ตกทุกมื้อเนาะฝน มันน่ะ เฮาใส่ปุ๋ยมันก็บ่ขึ้น ทีนี้นะ เร่งใส่ก็บ่ขึ้น บาดนี้เครือก็บ่เดิน ช่วงหว่างหั้นนะ นี่ล่ะขาดฝน 3-4 มื้อนี่ครับ ก็กำลัง หมากกำลังเริ่มจับเริ่มหยังไป เอ้า หน้าฝนได้ส่ำใดก็เอา ผมก็ว่ามีหมากแหน่อยู่เด้ล่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะบ่งามปานใด เพราะว่าฝนเหยียบคักฝั่งนี้นะ ก็รุ่นนี้แหละครับนี่ หมากเพิ่นก็จะมีรุ่นนี้ล่ะ ก็จะมีแหน่รุ่น ให้งามคือรอบก่อนๆ ก็บ่ดอกครับ ก็บ่ปานใด เพราะว่าเพิ่นจะบ่เสมอกัน หม่องใดน้ำขังแหน่ก็จะรั้งทีนี้นะ หม่องใดโนนๆ แหน่ก็งามไปเร็ว เป็นหมากเร็ว สิมาเลาะเก็บหมากแรกเพิ่นออก คือทุกเที่ยวก็บ่ได้เลาะเลยครับ เพราะว่าฝนมันตกเร่งหลาย เฮาก็จักสิได้หน่วยใดบ่ได้หน่วยใด ขนาดบ่หลายเด้นี่ ไร่กว่าๆ 2 ไร่นี่ก็ยังเฮ็ดยากอยู่ครับ ถ้า 10 ไร่นี่เฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ พี้ล่ะ จะเป็นหมากปลายๆ พี้ล่ะพี้ ถ้าแม่น เพราะว่าเพิ่นก็กำลังจะเดินไป เอา เป็นรุ่นใดก็อย่ามัน เป็นหมากปลายก็เอาหมากปลายล่ะ นี่ล่ะ รุ่นจั่งซี้ล่ะจะมีแหน่นี่ ที่ผมเบิ่งนี่ รุ่นซุมนี่ก็เป็นเชื้อราหลาย บ่ได้ดอก เพราะว่าฝนตกทุกมื้อทุกมื้อ ฝั่งนี้จะไคกว่าอยู่ครับ ฝั่งทางนี้ จะงามกว่าฝั่งทางนั้นแหน่อยู่ เพราะว่ามันจะสูงกว่าฝั่งทางนี้นะครับ ข้าวก็เกี่ยวแล้วเด้ครับ ข้าวผมก็เกี่ยวแล้ว พู้น ที่ถ่ายให้เบิ่งน่ะเกี่ยวแล้วครับ พู้น ตากแล้วเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่พวกซุมนี่ข้าวเจ้านี่ ข้าวหอมมะลิ ฝั่งนั้น ตัวนี้จะเป็นข้าวเตี้ยอีกนี่ ก็เริ่มซอด เริ่มถอกเบิดแล้ว เริ่มถอกแล้วนี่ ข้าวเอาพันธุ์นำลุง ข้าวหยังบุนี่ ข้าวเตี้ยเพิ่นว่า ข้าวอุบลอิหยังล่ะ บ่ฮู้คือกัน นกตูม ตัวพู้นจะเป็นข้าวหอมมะลิ ฝั่งทางนั้น ข้าวดอก็แล้วเบิดนะ เหลือข้าวหอมมะลิกำลังถอก ข้าวหอมมะลิสอดเบิดแล้วเด้ครับ ฝั่งทางบ้านผม ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อ เกี่ยวกันแล้วบ่ พาย่างไปเบิ่งข้าว ท่วมหัวเลยครับนี่ ตัวนี้ข้าวหอมมะลิใหญ่นี่ ถอกเบิดแล้วครับ หว่านตั้งแต่มื้อเพิ่นแหกนาขวัญ ถอกเบิด น่าสิล้มอยู่ดอก สูงปานนี้ งามคัก ท่วมหัวยื่นมือเลย ผมว่าล้มเบิดละ สองงานนี่จะเป็นข้าวเตี้ยเพิ่นว่า เตี้ยก็บ่เตี้ยดอกครับนี่ สูงเบิดท่อกันนะโลดนี่ จักข้าวหยัง แกมกันแซว เท่านี้ล่ะครับ เดี๋ยวพุ้นละมันสุกพุ้นละ บาดเก็บพุ้นละ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งอีก ขอบคุณครับ